ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องในวันนี้นะครับ ผมจะต้องขอโทษท่านผู้ฟังทุกท่านจริงๆ เนื่องจากว่าผมหายไปเป็นหลายอาทิตย์เลยเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยมีอาการป่วยนะครับ มีอาการต่อมทอนซิลอักเสบ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งเสมหะ มีน้ำมูก เวลาผมเล่าหรือว่าผมพูดเนี่ย เสียงมันจะขึ้นจมูก มันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยอาการมันก็ดีขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้หายแบบ 100% นะครับ มันอาจจะมีเสียงที่ฟังแล้วมันอู้อี้บ้าง หรือว่าเสียงขึ้นจมูกบ้างเนี่ย ผมก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆ ด้วยความที่ว่าคิดถึงทุกคนเนี่ยก็เลยลากสังขารตัวเองมาเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังกันในค่ำคืนนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าการันตีได้ว่าผมจะไม่ทำให้ท่านผู้ฟังผิดหวังก็คือ เรื่องเล่าของเราในวันนี้นั่นเองครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณติวได้ส่งเข้ามา เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ผมบอกได้เลยว่าจังหวัดนี้นะครับ เรื่องเล่าน่ากลัวเรื่องลี้ลับเนี่ยเยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่พักโรงแรมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องนี้มากๆเลยนะ ถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยู่จังหวัดนี้ก็ลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับ ไม่แน่ว่าถนนเส้นนี้มันอาจจะเป็นทางผ่านของบ้านของท่านก็ได้ เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก15ปีที่แล้วนะครับ ในสมัยนั้นตัวคุณติวเนี่ยเขาอายุประมาณสัก 18-19 ปี พูดง่ายๆก็คือยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ อยากรู้อยากลองไปหมด ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวคุณติวเขาชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์ชอบแต่งรถแต่งมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้จักกับกลุ่มก๊วนของเพื่อนๆเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์ทำรถทำอะไรด้วยกัน ในวันที่เกิดเรื่องในวันนั้นก็คือ วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่กลุ่มที่คุณติวเขาอยู่เนี่ยกลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ เขาจัดทริปกันจะไปทำบุญกัน ก็คือจะขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพเนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตัวจังหวัดกาญเนี่ยกลุ่มพวกเขาก็จะแวะทำบุญตามวัดต่างๆที่ ถนนเส้นนั้นมันผ่าน ในตอนนั้นเองกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของคุณติวเนี่ยเขาก็นัดกันว่าเดี๋ยวเราจะออกจากกรุงเทพช่วงประมาณสักสายๆหน่อยก็แล้วกันประมาณสัก 9 โมง 10 โมง ในตอนนั้นก็จะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ประมาณสัก10กว่าคันเห็นจะได้ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะรู้จักกันบ้างไม่รู้จักกันบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มมาจากใน Facebook บางคนก็รู้จักกันบางคนก็ไม่รู้จักกันบางคนก็มารู้จักกันในกลุ่มนี่แหละ แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยตัวคุณติวเขาดันไปรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วล่ะแล้วก็อยู่ในกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน ในตอนที่พากันขี่ออกทริปไปเนี่ย คุณติวเขาก็พยายามที่จะขับตีคู่กับเพื่อนเขาอยู่ท้ายๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้จักกับใครเลยในกลุ่มก็จะรู้จักกับเพื่อนคนนี้แหละก็เลยพยายามที่จะขี่รถคู่กันไป ในตอนนั้นเองหลังจากที่ออกจากกรุงเทพกว่าจะไปถึงจังหวัดกาญเนี่ย มันก็ปาไปหลายชั่วโมงเลย เพราะว่ากว่าจะแวะทำบุญแวะกินข้าวแวะทำนู่นทำนี่เนี่ย มันก็แทบจะมืดค่ำพอดี ทีนี้พอหลังจากที่พากันทำบุญเสร็จ จุดหมายต่อไปก็คือจะต้องไปที่พักโรงแรม ที่ทางกลุ่มคุณติวเนี่ยเขาได้จองเอาไว้ ซึ่งไอ้ที่พักที่ว่าเนี่ยมันจะต้องพากันขี่รถขึ้นเขาไป ซึ่งถ้ามันเป็นช่วงเวลาเย็นๆหน่อยหรือว่ามีแสงหน่อยเนี่ยมันก็จะไม่อันตรายหรอก แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเย็นมากแล้วมันโพเพละแสงก็เริ่มมืดเริ่มหมด แล้วทางขึ้นเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายมันจะโค้งไปโค้งมาแล้วไฟตามทางเนี่ยมันก็จะไม่มี ทีนี้ในระหว่างที่คุณติวเขาขี่รถขึ้นเขาไปเนี่ย ขี่ไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็สังเกตเห็นว่า มองจากไกลๆเนี่ยเขาเห็นเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างทาง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณติวเขาเห็นว่าเหมือนเป็นผู้หญิงแล้วก็เหมือนมีเด็กเนี่ยยืนอยู่ข้างๆ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคือมันยังมองไม่ชัดนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลแล้วมันก็มืดด้วย ทีนี้พอหลังจากที่ขับเข้าไปใกล้เข้าใกล้เข้าเรื่อยๆเนี่ย ก็ถึงได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า มันเป็นคนจริงๆด้วยเว้ย คนที่เห็นเนี่ยเป็นคุณยายคนหนึ่ง ที่ดูลักษณะตัวผอมๆผมเริ่มขาวแล้วล่ะ อายุน่าจะประมาณสัก 50-60 ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวลายดอก แล้วก็ใส่กางเกงขายาวสีดำส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างๆแกเนี่ยน่าจะเป็นหลานของแกนะครับ เป็นเด็กผู้ชายอายุน่าจะประมาณสัก 7-8 ขวบ แต่ว่าเนื้อตัวเด็กคนนี้ดูมอมแมมเหมือนไปคลุกดินคลุกโคลนมาอะไรประมาณนั้นนะครับ ในตอนนั้นเองตัวคุณติวเนี่ยกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป แต่ว่ายายคนนี้แกก็กวักมือเรียก ซึ่งจะบอกว่าบริเวณนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นป่าเป็นเขา ทางเนี่ยจะมืดมากๆเลยไฟตามทางมันจะไม่มี มันจะมีแค่ไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเอง ในตอนนั้นเองยายแกก็โบกเรียก คุณติวก็จอดรถแล้วก็ถามว่า ยายครับเรียกผมทำไมมีอะไรหรือเปล่าครับ ยายแกก็บอกว่า หนุ่ม หนุ่มไปส่งยายหน่อยได้ไหมลูก คุณติวเขาก็ถามว่า แล้วบ้านยายอยู่แถวไหนล่ะครับไกลหรือเปล่าเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ใช่คนแถวนี้นะผมมาเที่ยวมันอาจจะไม่คุ้นชินทางสักเท่าไหร่ ยายแกก็บอก ไม่ไกลหรอกเนี่ยขี่ไปตามทางเรื่อยๆนี่แหละทางผ่านเหมือนกัน ในตอนนั้นเองตัวคุณติวกับเพื่อนสองคนก็มองหน้ากัน อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเอาไงดีวะจะไปส่งแกดีไหมหรือว่าจะขับไปเลย แต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็พยักหน้าตอบนะครับว่า เอองั้นไปส่งแกหน่อยก็ได้ เพราะดูแล้วแกก็แก่แล้วเหมือนจะเดินไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขาแล้วอีกอย่างหนึ่งมากับหลานสองคนด้วย ในตอนนั้นตัวคุณติวก็ตกลงว่า อ่ะงั้นเดี๋ยวยายซ้อนท้ายผมมาก็แล้วกันส่วนหลานยายเนี่ยไปคันเพื่อนผมก็แล้วกัน ทีนี้พอหลังจากที่สองยายหลานซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย คุณติวกับเพื่อนก็พากันขี่ต่อไป แต่ว่าหลังจากนั้นพอขี่มาได้ไม่นาน อยู่ๆรถเพื่อนที่ขับตามหลังมาเนี่ยก็ตบไฟสูงใส่ คุณติวเขาก็หันไปมอง สิ่งที่เห็นในตอนนั้นก็คือรถของเพื่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันบิดไม่ไป คือเหมือนเครื่องมันวอดมันบิดไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือตอนนั้นน่ะรถเพื่อนมันมีปัญหาแล้วล่ะ เพื่อนมันก็เลยจอดข้างทางเพื่อที่จะดูรถ คุณติวเขาก็ชิดซ้ายจอดรอเพื่อน แต่ว่าไม่ได้จอดติดกันนะห่างกันประมาณสัก 3-4 เมตร ในตอนนั้นเองหลานของยายแกเนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยก็วิ่งมาหาคุณติว แล้วก็บอกว่า พี่ผมขอไปกับพี่ด้วยได้ไหมผมอยากอยู่กับยาย คุณติวก็บอกว่าเอ้าทำไมไม่ไปคันนู้นล่ะซ้อนสามไปเนี่ยมันลำบากมันอันตราย แต่ว่าเด็กคนนี้ก็คะยั้นคะยอแล้วก็บอกว่า นะพี่ผมขอไปกับพี่แหละผมอยากอยู่กับยาย จนสุดท้ายแล้วคุณติวเขาก็ยอมนะครับก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปกับพี่ก็ได้ พอหลังจากที่คุณติวเขาพูดคำนี้จบเนี่ย ไอ้รถเพื่อนที่มันจอดมีปัญหาอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็สตาร์ทขึ้นมาแล้วก็ขับรถไปต่อได้เลยโดยที่ว่ารถเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าในตอนนั้นเองตัวคุณติวเขาก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะครับยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผียังไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้น ก็พากันขี่รถไปต่อ คุณติวก็พากันซ้อนสามอัดมาทั้งยายทั้งหลานเลย ทีนี้พอหลังจากที่ขี่มาได้ประมาณสักเกือบเกือบกิโล คุณติวเขาก็เห็นมาจากไกลๆแล้วแหละว่า กลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ขี่นำหน้าไปเนี่ยกลุ่มเพื่อนอีกประมาณสัก 8-9 คันเนี่ยจอดอยู่ข้างทาง จอดรออารมณ์เหมือนประมาณว่าจอดรอให้เป็นครบขบวนนะครับเพราะว่าในขบวนเนี่ยมันขาดไป2คนก็คือคันคุณติวกับคันเพื่อนที่จอดเสียเมื่อกี้นะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยคุณติวเขาก็เห็นว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ย จอดรออยู่ แล้วก็โบกมือให้คุณติวเนี่ยขับไปข้างหน้า แต่สิ่งที่มันทำให้คุณติวเขารู้สึกผิดสังเกตในตอนนั้นก็คือ ในระหว่างที่คุณติวเขากำลังจะขี่ผ่านกลุ่มเพื่อนที่จอดรอเนี่ย สายตาของทุกคนที่จอดอยู่ตรงนั้นน่ะ มองมาทางคุณติวเป็นตาเดียวกันเลยนะ คือมองจ้องอ้าปากค้างอารมณ์เหมือนคนอึ้งหรืออะไรบางอย่างนี่นะครับ ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็แปลกใจ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็ขี่รถเนี่ยแซงกลุ่มเพื่อนไปเพราะว่ากลุ่มนั้นน่ะโบกให้ขับไปก่อน ทีนี้พอหลังจากที่แซงกลุ่มทุกคนมาได้ไม่ถึงนาทีนะ ปรากฏว่าไอ้กลุ่มเพื่อนที่จอดรออยู่ข้างหลังเนี่ยที่มันโบกให้นำหน้าไปเนี่ย อยู่ๆพวกมันก็พากันขี่แซงนำหน้าคุณติวไปเลย ในตอนที่แต่ละคนขี่แซงไปเนี่ยคือทุกคนเอาแต่ก้มหน้าก้มตาบิดมอเตอร์ไซค์ไม่หันมามองทางคุณติวเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่แอบมามองบ้างเหล่ๆบ้าง แต่พอมองมาทางคุณติวเนี่ยก็หันหน้าหลบตาเหมือนคนไม่อยากมองอะไรประมาณนั้นเลย ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็งงว่าเฮ้ยอะไรของมันวะตอนแรกเห็นจอดรถแล้วก็โบกให้แซงไปแต่ทำไมอยู่ๆพวกมึงมาขับแซงกูไปกูไม่เข้าใจ ในตอนนั้นตัวคุณติวก็แปลกใจนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดอะไร ทีนี้พอขับรถมาได้สักระยะหนึ่ง ก็รู้สึกได้ว่า มันมีแสงไฟจากข้างหลังสาดมา ซึ่งแน่นอนแล้วว่าแสงไฟแบบนี้มันจะต้องแสงไฟจากรถเก๋งแน่นอน ทีนี้พอคุณติวเขารู้แล้วว่ามันมีรถเก๋งตามมาเนี่ยด้วยความที่ว่าทางมันมืดทางมันแคบเลยนะครับ คุณติวเขาก็พยายามที่จะขับชะลอชะลอแล้วก็ชิดซ้ายเอาไว้ เพื่อที่ว่าจะให้รถเก๋งเนี่ย ขับแซงไปก่อน แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่คุณติวเขาขับช้าก็แล้วชิดซ้ายก็แล้ว แต่ว่ารถเก๋งมันก็ไม่ยอมขี่แซงไปสักที <coughs> ช้าก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ว่ารถเก๋งมันก็ไม่ยอมขับแซงไปสักที แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือไอ้รถเก๋งเนี่ยมันตบไฟสูงใส่ พอมันตบไฟสูงใส่คุณติวเขาก็จะหันไปมองว่าเฮ้ยมึงจะตบไฟสูงใส่ทำไมทำไมไม่แซงไปสักที แต่ปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือ พอหลังจากที่คุณติวเขาหันไปมองกระจกข้างเนี่ย เขาก็ต้องตกใจช็อกจนแทบคุมสติตัวเองไม่อยู่เลยนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นก็คือ เขาเห็นว่ายายที่ซ้อนท้ายมาด้วยเนี่ย แกไม่มีหัว คือในตอนนั้นนะคุณติวเขามองกระจกหลังไปเนาะกระจกข้างเนี่ย เขาเห็นคือมันมีแค่ช่วงตัวกับช่วงหัวไหล่ แต่ว่าหัวของยายแกเนี่ยไม่มี มันเป็นเงามืดๆไปเลยนะ ในจังหวะที่คุณติวเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถเก๋งอ่ะ ขับแซงหน้าไปพอดี พอเหตุการณ์ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เนี่ย คุณติวเขาก็ใจคอไม่ค่อยดีแล้ว ในใจตอนนั้นคือรู้สึกกลัวไม่กล้าที่จะหันไปมอง เพราะสมมุติว่าถ้าเขาหันไปมองไม่ว่าจะเป็นการเอี้ยวตัวไปมองหรือมองกระจกหลังอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆอ่ะ แล้วเขาจะทำยังไง ในตอนนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือพยายามตั้งสติ ขี่รถไปต่อโดยที่ไม่มองไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ในใจก็คิดเข้าข้างตัวเองว่า มันอาจจะเป็นเงาที่แสงไฟมันตกกระทบละมั้งมันก็เลยอาจจะเป็นดูเป็นเงามืดๆยายแกก็เลยดูเหมือนกับว่าหัวแกหายไป คือจะบอกว่าในบรรยากาศตอนนั้นนะ มันทั้งมืดทั้งวังเวงมันเป็นหมอกอากาศหนาวเย็นเหมือนในหนังผียังไงอย่างนั้นเลย คือบรรยากาศเนี่ยมันไม่มีไฟเลยนะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขา รถที่ขับสัญจรผ่านไปผ่านมาก็ไม่มี มีแค่แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเอง ทีนี้พอหลังจากที่ขี่มาได้ยังไม่ถึงนาทีนึงเนี่ยอยู่ๆหลานของแกเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า พี่เดี๋ยวพี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เลยนะ พอคุณติวเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็พยายามชะลอ แล้วก็มองทางข้างซ้ายว่าตรงไหนมันคือทางเลี้ยว พอมองไปเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามันเป็นเหมือนทางเลี้ยวจริงๆด้วย ก็พยายามชิดซ้ายตบไฟเลี้ยวเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าไป แต่ปรากฏว่าอีตอนที่กำลังจะเลี้ยวไปเนี่ย เพื่อนที่ขี่ตามหลังมาด้วยมันก็บีบแตร คือบีบแตรดังลั่นเลยนะแล้วก็มันก็รีบขี่รถมาแล้วก็ถีบรถมอเตอร์ไซค์คุณติวเนี่ยล้มลงไปเลย พอจังหวะที่คุณติวเขาล้มกลิ้งลงไปกับพื้นเนี่ยเขาก็โกรธเพื่อนมากๆเลยนะอารมณ์ตอนนั้นคือโกรธเพื่อนว่า เฮ้ยมึงจะมาถีบรถกูทำไมวะแล้วถ้ายายกับหลานสองคนนี้เป็นอะไรเนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็รีบลุกมาแล้วก็มาตะโกนใส่หน้าเพื่อนนะครับว่า มึงบ้าป่ะเนี่ยมึงจะมาถีบรถกูทำไม เพื่อนก็รีบตะคอกสวนกลับมาทันทีเลยนะว่ามึงนั่นแหละบ้าหรือเปล่ามึงจะเลี้ยวไปไหนมึงดูทางดิ ตอนนั้นเองตัวคุณติวก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่าไอ้ตรงทางที่คุณติวเขากำลังจะเลี้ยวลงไปเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็นเหว คือถ้าเลี้ยวไปเนี่ยรถตกเหวแน่นอน ตรงบริเวณนั้นน่ะมันจะเป็นทางเดียวที่มันไม่มีทางกั้นไม่มี barrier กั้นเอาไว้ ถ้ามองมาจากไกลๆมองมาจากมืดๆเนี่ยมันจะเป็นทางดำๆคือเราก็จะมองเห็นว่ามันเป็นทางเลี้ยว คือถ้าเราเลี้ยวไปปุ๊บตกเขาแน่นอน ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็ใจเสียขวัญเสียละ ตอนแรกจากที่โกรธเพื่อนก็กลายเป็นว่า ดีนะเนี่ยเราไม่เลี้ยวลงไป สิ่งที่ทำในตอนนั้นก็คือพยายามที่จะหายายหลานสองคนนั้นน่ะ ว่าสองคนเนี้ยไปไหนตอนที่รถมันล้ม ซึ่งบริเวณแถวนั้นเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะเห็นยายหลานคู่นี้เลยนะ ในตอนนั้นเองตัวคุณติวก็เลยหันไปถามเพื่อนว่า เฮ้ยแล้วมึงเห็นยายกับหลานสองคนมาวะที่ซ้อนท้ายกูมาเนี่ยแกกระเด็นตกเขาไปหรือเปล่า พอเพื่อนได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็หันมาแล้วก็ตะคอกว่า ยายหลานอะไรของมึงไม่มีกูเห็นมึงขับมาคนเดียวเนี่ยยายกับหลานสองคนนั้นที่ซ้อนท้ายมึงมาเนี่ยเขาเดินกลับไปเองตั้งแต่ตอนรถกูเสียแล้ว พอคุณติวเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย เขาก็ขนลุกวูบไปทั้งตัวเลยนะ เพราะว่าในตอนนั้นเองเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับว่า อะไรกัน นี่เราโดนดีเขาให้แล้วใช่ไหม คือมันรู้สึกทั้งกลัวทั้งแปลกใจตั้งแต่ตอนที่หันไปมองกระจกข้างแล้วเห็นยายแกไม่มีหัวแล้วอะ ในตอนนั้นเองสิ่งที่คุณติวเขาทำได้ก็คือเขาอยากจะออกไปจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดละ เขาก็รีบเดินไป ยกรถขึ้นมาแล้วก็พากันขี่ไปที่พักต่อ ทีนี้พอหลังจากที่พากันมาถึงที่พักเนี่ย สิ่งที่เห็นในตอนนั้นก็คือ กลุ่มเพื่อนๆทุกคนที่ตอนแรกขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันเป็นกลุ่มเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ทุกคน เป็นกลุ่มเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว แล้วต่างคนเนี่ยก็ต่างจอดรถมอเตอร์ไซค์จอดรอคุณติวกับเพื่อนนี่แหละ แล้วในตอนนั้นนะสายตาที่ทุกคนมองมาทางคุณติวเนี่ย คือมันมองมาเป็นตาเดียวกันเลยนะ ในตอนนั้นเองมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยไอ้ติว มึงได้รับใครซ้อนท้ายขึ้นมาปะ คุณติวเขาก็บอกว่าอ๋อพอดีกูจอดรับยายหลานขึ้นมาน่ะแกโบกรถขอติดรถไปด้วย เพื่อนทุกคนก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลย แล้วก็พูดสวนกลับมาว่า เออ ตอนที่พวกกูเห็นมึงน่ะ กูเห็นว่าคนที่ซ้อนท้ายมึงมาไม่มีหัว ด้วยความที่ว่าทางมันมืดอ่ะแล้วพวกกูก็กลัวเลยไม่มีใครกล้าจอดบอกมึงเลย พอคุณติวเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกขนลุกวูบขึ้นมาเลยนะ ในความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์ถามกับตัวเองว่า เฮ้ย นี่เราโดนผีหลอกจริงๆใช่ไหม สิ่งที่เราเห็นที่เราเจอที่เราสัมผัสมาเมื่อกี้ มันเป็นผีเป็นวิญญาณจริงๆใช่ไหมเรื่องแบบนี้มันมีอยู่บนโลกจริงๆหรอ คือครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกเลยนะในชีวิตที่คุณติวเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ในตอนนั้นเนี่ยความคิดทุกอย่างมันพุ่งพล่านตีกันมั่วไปหมดเลย คราวนี้พอหลังจากที่พากันมาถึงที่พักแล้วเนี่ย ก็ไปเจอเข้ากับลุงรปภคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้วก็เหมือนกับว่าลุงคนนี้แกก็น่าจะทำงานเป็นรปภเนี่ยมานานแล้วล่ะน่าจะเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้ พอแกเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นพากันขี่รถขึ้นมาบนเขาในช่วงดึกๆเนี่ย แกก็ถามว่า น้องพากันขี่รถขึ้นมาดึกๆเนี่ยไม่กลัวบ้างหรอทางมันอันตรายนะทำไมไม่พากันมาแต่หัววันล่ะ เพื่อนๆในกลุ่มก็บอกว่า อ๋อพอดีทริปนี้มันเป็นทริปแรกของพวกผมอะครับผมจัดกันมาแล้วก็ไม่คุ้นชินเส้นทางด้วยไม่รู้ว่าทางมันจะเปลี่ยวมันจะอันตรายหรือเปล่า ก่อนหน้าที่จะมาก็แวะทำบุญที่นั่นที่นี่กว่าจะมาถึงมันก็เลยมืดค่ำแบบนี้แหละครับ พอลุงแกได้ยินแบบนั้นเนี่ยแกก็เลยบอกว่า เออดีแล้วมากันจนครบทุกคนเนี่ยก็ดีแล้ว น้องติดต่อห้องพักไว้หรือยัง เพื่อนมันก็บอกว่าอ๋อเรียบร้อยแล้วครับผมจองมาตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยคุณติวเขาดันไปรู้สึกสงสัยกับคำพูดของลุงรปภแกนะครับ คือลักษณะการพูดของแกเนี่ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่าง ด้วยความสงสัย คุณติวเขาก็เลยถามกับลุงไปว่า ลุงครับ แถวเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่าครับ ลุงแกก็ทำหน้าอ้ำๆอึ้งๆไป เหมือนรู้คำตอบแต่ว่าไม่อยากจะบอกมาอะไรประมาณนั้นนะครับ แกก็ถามกลับมาว่า น้องถามทำไมอ่ะน้องเจออะไรมาหรือเปล่า คุณติวเขาก็บอกว่า เจอครับลุง ในตอนนั้นเองลุงแกก็พูดสวนกลับมานะว่า อย่าบอกนะว่าเป็นยายหลานน่ะ คุณติวนี่อึ้งไปเลยนะนิ่งไปเลยไม่ได้พูดอะไรกลับไป ได้แต่พยักหน้าไปทีหนึ่ง จากนั้นลุงรปภ.คนเนี้ยแกก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์ทุกอย่างที่คุณติวเขาเจอมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่ลุงแกเล่าให้ฟังในตอนนั้นก็คือแกบอกว่า ยายหลานสองคนเนี้ยที่คุณติวแกเจอเนี่ย ยายคนนี้แกเป็นชาวบ้านแถวนั้นนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ว่าฐานะทางบ้านแกพูดง่ายๆคือฐานะบ้านแกยากจนนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยแกก็มักจะเดินขึ้นเขาไปหาหน่อไม้ คือแกต้องไปฟันหน่อไม้บนเขาเนี่ยประจำ ปรากฏว่าวันดีคืนดี มันมีรถพ่วงคันหนึ่งกำลังลงเขามา แล้วเบรกมันแตกก็เลยเกิดอุบัติเหตุ พุ่งชนยายหลานสองคนเนี้ย แล้วรถพ่วงเนี่ยก็ตกเขาลงไป คนขับรถพ่วงเนี่ยก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสภาพศพของยายแกเนี่ย คอขาด หัวของแกเนี่ยกลิ้งตกเขาลงไป กู้ภัยนี่ใช้เวลาเป็นวันเลยนะกว่าจะเจอหัวของแก ส่วนหลานชายของแกเนี่ยก็กระเด็นตกเขา ทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตหมดเลย ศพตรงนั้นเนี่ยมีทั้งหมด3ศพด้วยกัน พอหลังจากที่ลุงรปภ.คนนี้แกเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย คุณติวเขาก็บอกว่า เขามีอาการตัวร้อนๆหนาวๆรู้สึกมันจับไข้ยังไงอย่างนั้นเลยนะ เพราะสิ่งที่ลุงแกเล่าให้ฟังเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่คุณติวเขาเจอมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งยายหลาน แล้วศพของยายแกที่หัวขาดอีก แล้วตรงบริเวณทางกั้นทางขึ้นเขาที่มันหายไปเนี่ยที่มันดูเหมือนทางเลี้ยวเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือจุดที่หลานชายของแกเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงพุ่งชนแล้วก็ตกเขาลงไป นั่นก็เท่ากับว่าไอตอนที่หลานบอกให้เลี้ยวซ้ายไปเนี่ย ถ้าคุณติวเขาเลี้ยวตามไปปุ๊บ เขาเสียชีวิตเป็นเรื่องราวใหญ่โตแน่นอน เท่ากับว่าคืนนั้นเองนะครับตัวคุณติวเนี่ยเขาก็เที่ยวไม่สนุกละ นอนก็นอนไม่หลับนั่งจับสั่นอยู่แบบนั้นนะจนเช้าเลย กลุ่มกวนที่ไปด้วยกันถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้สนิทกันไม่รู้จักกันทุกคนก็ตามเนี่ย แต่ว่าทุกคนก็มานั่งจับกลุ่มเป็นเพื่อนกันจนเช้าเลยนะ แต่ปรากฏว่าพอเช้าวันต่อมาเนี่ยคุณติวเขาก็ไม่สบาย คือมีอาการจับไข้เลยล่ะทริปนั้นจากที่จะไปเที่ยวกันสนุกสนานเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าคุณติวเขาก็จะต้องขอตัวกลับก่อน เพราะว่าเขาไม่สบายหนักเลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณติวเขาได้ไปเจอมาตอนที่ขับรถไปบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอ้โหเรื่องนี้นี่คือน่ากลัวมากเลยนะ ตามถนนตามต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ขึ้นชื่อติดอันดับเลยเรื่องราวลี้ลับเรื่องที่พักโรงแรมหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามกาญจนบุรี ในช่องของผมเนี่ยมีหลายจังหวัดมากๆเลยนะแต่ว่ากาญจนบุรีเนี่ยติดหนึ่งในนั้นเลยที่มีคนส่งเข้ามาแล้วก็เจอเยอะมากที่สุด แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ เช่นเคยผมก็จะพยายามไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ ผมก็ฝากกดติดตามช่องหลอนสเปเชียล กันไว้ให้สักนิดนึงนะครับ แค่ท่านผู้ฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ในวันนี้ถ้าน้ำเสียงของผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยเสียงมันดูขึ้นจมูกเสียงมันดูไม่เคลียร์ไม่ชัดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าก็ยังไม่ได้หายไข้แบบ 100% ด้วยความคิดถึงก็เลยมาเล่าเรื่องให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ